มันเพิ่ง2 เดือน2 เดือน3 เดือนเอง3 เดือน3 เดือนกว่า มันก็น่าจะฟังรู้เรื่องเดี๋ย ไม่ที่ติดกับหัวไม่ได้ติดกับหัว ติดถูกแล้วแต่ช่างอ่ะช่างที่เขามาติดประตูอ่ะมันคนละช่างกัน ช่างในหมู่บ้าน เขาไม่เคยเห็นประตูแมวมั้งเขาก็เลยคิดว่ามันกลับหัวมันไม่ได้กลับหัวมันคนละฝั่งแต่ว่ามันฝั่งเดียวกันมันฝั่งเดียวกันครับมันติดถูกแล้ว ติดถูกแล้วติดถูกแล้วไม่ได้กลับหัวไม่ได้กลับหัว ช่างคนละคนกันเขาเลยไม่รู้เรื่องไง ต่อไปสิงโตไม่อะผมอยากเลี้ยงจระเข้ ความฝันผมอะอยากเลี้ยงจระเข้อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้แบบตอแหลนะ คือผมอะสมมติถ้าผมมีเงินสัก1,000 ล้านใช่ป่ะถ้าผมรวยเหมือนสุลต่านใช่ไหมผมอะจะทำบ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่เลยหลังใหญ่แล้วข้างบ้านเราจะไม่ทำรั้วเราจะทำรั้วแหละแต่ทำรั้วเป็นขนาดเป็นวงกลมเป็นวงกลมล้อมบ้าน แล้วผมก็จะเลี้ยงจระเข้ ไว้รอบบ้านเป็นวงกลมจริงๆจะทำจริงๆ แล้วก็จะทำอีกชั้นหนึ่งคือเลี้ยงสิงโต สิงโตแล้วนะสิงโตชั้นหนึ่งแล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งเลี้ยงไฮยีน่า คือจะมี3เฟสเวลาโจรมาครับ ด่านแรกมึงต้องผ่านจระเข้ ด่านสองมึงต้องผ่านสิงโต ด่านสามมึงต้องผ่านไฮยีน่า ถ้ารวยขึ้นไปอีก ผมอยากเลี้ยงฉลามขาว อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะจริงๆถ้าผมรวยมาสุลต่านอ่ะ ผมจะซื้อที่ประมาณสัก10,000 ไร่ เลี้ยงฉลามขาวโดยเฉพาะเพราะฉลามขาวมันต้องว่ายน้ำตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ผมก็จะไปแถวแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อไร่ซื้อที่ ถ้าซื้อที่แบบว่าถ้ามีภูเขาเปิดภูเขาใช่ไหมภูเขามันผมก็จะซื้อที่ทั้งภูเขาเลยแล้วผมก็จะระเบิดภูเขาทิ้งซะแล้วผมก็จะทำเป็นบ่อน้ำให้ฉลามขาวผม ฉลามเลี้ยงไม่ได้มันตายไม่เขาเลี้ยงกระจกเล็กไงเขาเลี้ยงคือฉลามขาวอะถ้ามันไม่ว่ายน้ำอะมันจะตายมันจะชนกระจกถูกต้องไหมผมไม่ได้โง่ผมศึกษามา แล้ว คือเราก็ซื้อที่แล้วไงซื้อเป็น 2-3 พันไร่ 30,000 ไร่อย่างเงี้ยซื้อแม่งให้ใหญ่ที่สุดอะเท่าที่ฉลามขาวมันจะว่ายได้อะ จะซื้อแบบ ล้านล้านไร่อย่างเงี้ยซื้อประเทศอะ ซื้อประเทศอะประเทศเราอะอยู่เนี่ยอย่างเช่นประเทศลาวใช่ป่ะผมก็จะซื้อประเทศลาวเลยแล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำเป็นฉลามขาวให้ฉลามขาวผมอยู่ฝั่งลาวอย่างเงี้ย แล้วทำไมกูไม่ซื้อเกาะส่วนตัวแล้วกูเอาทะเล เออ ทำไมกูไม่ซื้อเกาะส่วนตัววะ แล้วกูจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไรวะ ไม่แต่มันไอ้นี่ไม่ได้ไงทะเลอะมันลึก เราก็ระเบิดไงสมมติเราผมซื้อประเทศลาวมาใช่ปะผมก็จะ เอาน้ำอะ ทะเลอะใส่ประเทศลาวทั้งประเทศเลย ใส่ทั้งประเทศแล้วข้างบนอะผมจะทำเป็นกระจก เราก็จะสามารถเดิน ดูฉลามขาวได้เป็นแบบ 1,000-2,000 กิโลอะ อยู่บนกระจกอะ เฟี้ยว ทำเป็นพื้นที่โล่งอะ รวยไม่พอเว้ยที่จะทำแบบผมอะ ต้องโง่ด้วยต้องปัญญาอ่อนด้วย
เส้นโพรวมมีอะไรวะ
เจอแล้วเว้ยดีใจจังเลยเว้ยจะเอ๋อแล้วเว้ย แมว
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 เอ เอ 8 7 8 6 7 8 5 6 7 8 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8
ดังในเมืองนอกเหรอคนที่ใช่หรอ เขาแรปป่ะ
ทุกคนช่วยหาเพลงหน่อยมันร้องปังปังปังจำได้แค่นี้
กูอยากรู้
แมวตาสองสีคือแมวที่นำโชคจริงหรือเปล่า มาดูคำตอบกันในคลิปนี้จ้า ปกติแล้วนะคะ แมวเนี่ยตาทั้งสองข้างจะเป็นสีเดียวกันค่ะ ซึ่งสีของตาแมวนะคะ จะเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าม่านตา หรือว่าไอริสนั่นเอง และเกิดนะจ๊ะไอริสเขาจะเป็นสีฟ้า พออายุ 2-3 สัปดาห์ขึ้นมานะคะ หรือว่า 2-3 เดือนขึ้นมาเนี่ย ตาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีน้ำตาล หรือว่าสีเหลือง ซึ่งถือว่าเป็นความปกติของตาแมวทั้งสองข้างแต่บาง
อะไรวะแป๊บหนึ่ง
ปกติแล้วนะคะแมวตาสองสีคือแมว
คือตอนแมวเป็นเด็กตาแมวจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ ซึ่งสีของตาแมวนะคะ จะเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าม่านตาหรือว่าไอริสนั่นเอง และเกิดนะจ๊ะไอริสเขาจะเป็นสีฟ้า พออายุ 2-3 สัปดาห์ขึ้นมานะคะ
อ่า
หรือว่า 2-3 เดือนขึ้นมาเนี่ย ตาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีน้ำตาล
อ่า
หรือว่าสีเหลือง
เชี่ยสีเขียวแม่งโคตรเท่อะเนาะ
ซึ่งถือว่าเป็นความปกติของตาแมวทั้งสองข้าง แต่บางพันธุ์นะคะ เช่นแมวขนสีขาวเนี่ย เกิดความผิดปกติเกิดขึ้นทำให้เมลานินนะคะ หรือว่า pigment นะคะ เม็ดสีเนี่ยทำงานไม่ปกติหรือเต็มที่
อ่า
สังเกตจากการที่ผิวเขานะคะ
อ่า
หรือว่าขนเขาเนี่ยเป็นสีขาว แสดงว่าเมลานินเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่
อ
ก็จะทำให้ม่านตาของเขาเนี่ยไม่เปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีปกตินั่นเอง
ืม
และการที่ตาสองข้างนี้นะคะมีคนละสีกันก็ไม่ได้แปลว่าเขาตาบอดนะคะ
เจ็ดเข้
หรือเขามองไม่เห็น
เชี่ยโคตรเท่อะ
เป็นความผิดปกติเฉพาะม่านตาหรือเฉพาะสีเท่านั้น
เชี่ย
การมองเห็นเป็นเรื่องปกติทุกอย่างเลยจ้า แต่ประมาณ 30-40% ของแมวสีขาวที่ตาสองสีนะจ๊ะก็จะมีโอกาสที่หูบอดหรือว่าหูไม่ได้ยินเสียงได้นะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรามีแมวตาสองสีนะคะแสดงว่าเกิดความผิดปกติของพันธุกรรมของเขานั่นเองแต่ภายนอกก็ดูออกมาแล้วเขาสวยมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแมวสีอื่นนะคะจะเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ได้นะแต่ว่าเกิดได้น้อยมากๆเลยแล้วก็มักจะไม่มีเหตุการณ์ของการหูบอดด้วยนะใครชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะ
อ้าว อ้าว ชิบหายละ อ้าวชิบหายละ แมวกูเป็นไรปะวะเนี่ย ชิบหายละ
แมวตาสองสีแมวที่ตาสวยจนหลายๆคนหลงใหลแต่แท้
เชี่ย เฮ้ยใช่เหรอเนี่ยตอนอยู่ที่กลางคืนเป็นแบบนี้เลยพ่อมึงโคตรสวยสัตว์
จริงแล้วตาสองสี
เชี่ย เชี่ยโคตรเท่อะเนี่ยสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยโคตรชอบเลย
นี้เกิดจากความผิดปกติของเมลานินในม่านตาที่ทำให้ตาสองข้างมีสีที่แตกต่างกันเรียกว่า
เชี่ยแม่งเท่จัด
heterochromia iridis
เชี่ยแม่งเวอร์จัด เพชรตาแมว
เหมือนกันที่ไหนแมวตาเพชรหรือแมวตา สองสีคนละอย่างกันเลยนะคะ แมวตาเพชรหรือเพชรตาแมวน้องไม่ได้เป็นแมวสายพันธุ์พิเศษอะไรนะคะ
เออ
แต่น้องเป็นต้อกระจกค่ะทำให้เลนตามีความขุ่นมัวเห็นเป็นวาวออกมานะคะ
อ๋อ
คนเลยไปเรียกว่าแมวตาเพชรหรือเพชรตา
อ๋อ ไม่ไอตาแบบเนี้ยคือตาบอดไปแล้วปะ หรือมองอะไรไม่ค่อยเห็น
แมวค่ะ ซึ่งแมวชนิดนี้นะคะ ต่างจากแมวตาสองสีค่ะ แมวตาสองสีนะคะ เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมค่ะทำให้ตาสองข้างเนี่ยมีลักษณะคนละสี ไม่ได้มีเลนตาขุ่นมัวอะไรนะคะ ดังนั้นแมวตาสองสีเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นค่ะ สามารถมองเห็นได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนแมวตาเพชรนะคะ
อืม
เกิดจากต้อกระจกทำให้มีปัญหาเรื่องการมองเห็น โดยสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เป็นต้อกระจกนะคะ
โหเชี่ย
เหมือนคนเลยค่ะ อายุที่เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อคือการที่เป็นแบบนี้ที่เขาควักตาแมวไปขายอะไรก็คือต้องเป็นตาแบบนี้ก่อนใช่ไหมถึงจะไปขายได้ใช่ปะ ประมาณ feel แบบนี้ปะ เนี่ย feel แบบพวกนี้ปะ เขาเลยควักตาแมวไปขายอะนะ เชี่ยบ้าจัด ที่มันเท่จัด
10 fast facts about cats with heterochromia. 1. Heterochromia refers to a unique condition where a cat's eyes are different colors. 2. It's more common in certain breeds like Turkish Van, Cal
ตาแม่งเท่จัด เจอละสี่ที อ๋อมันหลุดออกมาเองเหรอ
เอ้ยเจอที่ไหนบอกเยอะๆนะมันใกล้เออแล้วอะ เจอตำรวจอะ ไม่ตำรวจเอาตำรวจ
มึงไม่เมื่อยมือบ้างเหรอกูถามจริงๆไอ้เหี้ย
ตรงตอนเนี้ย ทางเข้าเมืองกูหักออกก่อนเลย
คลิกขวาอย่างเดียวเลยดูแม่งเลย แมวถอดให้ปัญญาอ่อนแมวถอดลูกตามาให้มึงเอาแมวไหนเนี่ยไอสัตว์แมวพันควยอะไรวะเนี่ยถอดให้ลูกตาเจ้าของ ใช่เหรอมันเดินควักลูกตามานี่ครับตาของผมครับ ใช่เหรอไอสัตว์ แมวพันควยอะไรเนี่ย กูไม่อยากจะรู้ แมวตาเพชร แมวตาเพชร ถอด ลูก ตามาให้เจ้าของ มันเป็นไปไม่ได้ คุณว่าถ้าเราเลี้ยงจระเข้เนี่ย เราเลี้ยงมันตั้งแต่อยู่ในไข่มันเจอหน้าเราทุกวันอย่างเงี้ย พอมันโตขึ้นมันหิวมันจะแดกเราปะ มันจะรู้ไหมว่าเราคือพ่อหรือแม่มันที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันจะแดกเราปะ แล้วคุณลุงที่เคยเลี้ยงจระเข้เนี่ยเขาตอนนี้เขาหายไปทุกคนยังได้ติดตามมีใครติดตามคุณลุงไหมครับที่มีข่าวว่าคุณลุงเลี้ยงจระเข้ตั้งแต่เด็กสนิทกันมากลงไปว่ายน้ำด้วยกันตอนนี้เขายังอยู่ดีไหมครับ ผมอยากรู้ มันเคยมีข่าวอยู่ใช่ป่ะเมื่อนานมาแล้วอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย แซ่ เชี่ยวมาไวจังวะ ตู้เอ๋อ กูดึงแบบกูดึงออกมาได้เลยปะ กูดึงอาวุธไม่เห็นได้เลยอ่ะ เฮ้ยมึงดูมันดึงยังไงวะ โลโล เฮ้ยมึงได้ยินปะเนี่ยมันดึงยังไงวะอาวุธอ่ะ
มันต้องกดรับทั้งหมดลุง
อ๋อ
มึงเชื่อกูไหมเนี่ยไม่มีใครเชื่อกูเลยเหรอคุย
อันนี้ผม ห้ามไปเมืองบนใช่ไหมครับผม
ไม่เมืองเราอยู่เมืองบนเนี่ยพวกเราอยู่นอกเมืองแต่พวกมันในเมือง
ไอ้เหี้ยทำไม
มาพาวได้พาวได้
ทำไมมันไวจังวะ
ครึ่งชั่วโมงจนกู
โอเคครับ
จริงโดยที่กูกดทั้งเคสหมอเคสตำรวจเคสเพื่อน
เฮ้ยลงไหนลงไหนลงไหนเมืองบนใช่ปะ
โซนเมืองบน
เมืองบนเมืองบนครับลุงทะเลทรายอ่ะ
โดดไปพาว
อยู่แถวทะเลทรายอ่ะ
พาวเมืองบนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
มันเข้าเมือง
ผมได้ป้าบอลส้มอ่ะมันเหลือล้อเดียวแล้วเนี่ย
กดตังค์
มีใครแก้บอลส้มปะ
เฮ้ยบันบารอเราเลยป้าตอนที่เราเกิดอ่ะหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
ใช่ครับรอเลยรอเลยครับลุง
โอ้โหเหี้ยแล้วมันรู้ได้ไงประเทศเราเหรอ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่ชัวร์
ไอ้สัตว์งงตัก งงตัก งงตักงงตักงงตัก งงตักงงตักงงตัก เฮ้ยดีว่ะเออแม่งหลอดเต็มอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยแม่งหลอดเต็มด้วยว่ะโคตรเจ๋ง
อยู่เขาตัวกุ้งสองคันอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟยังไม่มาอีกเหรอ
ลุงยังครับ
เหี้ยน้องกูกลายเป็นเปไปแล้วมั้งเนี่ย ลูปนรก
โดนอุ้มหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป มันลากไปหา
มันจะ
ไม่ต้องไป
ใช่ใช่พวกเรากระจายกันให้มันครบสัก60 70อ่ะเรา60กว่ากับ70อ่ะ70แล้วเรามาเติมของรีของได้
ไอโซนทะเลทรายอย่าเฉียดนะถ้าไป
ตอนนี้รวมกูไม่ได้ก่อนรวมกูไม่ได้ก่อน
ผมโดน
ตรงไหนครับพี่
ไม่ยังไม่แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
มาโดดเมืองบนก็ได้หรือโดดบนโคเคนได้กูรอรับได้อยากโดด
บนเมืองบน
โอเคมันน่าจะอุ้มเราอยู่เปล่า
ปีแล้วมันเข้าเมือง
โดนเราไล่เข้าเมืองหมดแล้ว เราบีบมันเข้าเมืองหมดแล้ว
แจ็คพอตจัดเลยพี่ผมก็จะไปพาวรถเลย
แบ็คลิส JK
ใครไปอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมเองผมแทง
จ่ายด้วยอ้อน เนี่ยมึงจ่ายหมอเลยข้างๆเนี่ย กระโดด
เยอะครับ
ไม่ถึงเมืองบน
ติดไว้ก่อนได้ไหมครับ มีอยู่เหลือ200,000
เฮ้ยเขาติดได้ไงอ่ะแล้วเพื่อนจะโดนหมอชุบยังไงอ่ะแล้วแต่ไม่เป็นไร
ใครจ่ายก่อนได้ไหมครับ ผมมีแค่200,000
เอาเดี๋ยวพี่โอนให้เลขอะไรน้อง
358ครับ358เดี๋ยวผมไปจ่าย
โอ้ยไฮไม่ถึงว่ะ
มึงถึงไหนอ่ะ แอบรับได้อยู่
เกิดเตเดียมอ่ะ
ไอชิโร่อยู่ไหนชิโร่
เคสอยู่แถวเหมืองเต็มเลยอ่ะ
พี่โอนเป็น1,100,000อ่ะ
ถ้ากูเกิดเมืองบนกูล่อนมาหา
เดี๋ยวไปจ่าย
พี่ชายหยุดหลัง
เราไปสั่ง
พี่มาดี
จะหลุดเพิ่มนะกระหลังทะเลทรายพาว
หลังปั๊มเนี่ยที่ใกล้อุโมงค์ไอแซบอะพี่มาดี
รถมึงขยับรถไฟที่โผล่ไปไหม
ค่ายทหารเบิกได้ปะค่ายทหารเบิกได้ปะ
ริมทะเลมึงดูที่ทะเลดิ
ถ้าทหารแฟนเพิ่งโดนไปพี่ผมมองไม่เห็น
เลสมารับได้ไหมเลส
เอามาที่ทะเลอะ
อะไรละ
ที่พาวเหรอ
แลบแล้วนะไฮ
ไม่ที่
เอาจริงถึงนะ จะทำให้ดู เดี๋ยวบินรอบเมืองทั้งสองรอบให้ดูด้วย